วัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ห้า เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นวันสำคัญนะ ลูกก็เลยต้องมาไลฟ์บอกทุกคนนะคะว่าว่ามันสำคัญยังไง แล้วทุกคนจะต้องเอ่อเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ กับทางจิตวิญญาณนะคะ เพราะว่ามันคือ ห้า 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 นะคะ ห้าห้าห้า นะ แล้วก็ ห้าห้าห้า เนี่ย เอ่อ คือประตูมิติหรือประตูพลังงานจากข้างบนเนี่ยนะ เขาเปิดนะคะโอเค หนูขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะคะว่าได้ยินเสียงกันไหมนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันหน่อยนะ ได้ยินชัดไหมนะคะอ่า โอเค ก็ อ่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงสัญญาณที่บ่งบอกว่าประตูมิติเนี่ยเปิดแล้วแล้วก็ทำงานกับคุณแล้วนะคะ ห้าห้าห้า เนี่ยคือมันสำคัญยังไง ประตูหรือ portal นะ portal นะ อ่า portal นะคะ P A L โอเค ถ้าคุณเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม คุณสามารถ search คำว่า portal ห้าห้าห้า ได้นะ portal ห้าห้าห้า นะคะ เอ๊ะ แป๊บนึงนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เนี่ย มันสำคัญยังไง คือปกติเนี่ย portal เนี่ยเขาจะเปิด เรียกว่าเปิดในระดับพลังงานเนี่ยคือเรามองไม่เห็นนะ เพราะว่ามันไม่อยู่ในโลกเรานะ คือ portal หรือว่า เอ่อ เรียก worm gate หรือรูหนอน หรือเรียกว่าประตูวาร์ปแล้วกันเนาะ คือปกติในในจักรวาลเนี่ย เขาก็จะใช้ portal เนี่ย บางทีเขาก็ใช้ในการเดินทางนะ ไปนู่นไปนี่นะคะ ดาวต่างๆ เพราะว่ามันแบบมันไม่ มัน มันประหยัดเวลานะคะ จากการเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งใช่ไหม ทีเนี้ย portal เนี้ย เดือนเนี้ย portal gate เปิดเยอะมาก portal เปิดเยอะมาก เพราะว่าเป็นการเคลื่อนไหวของดาวต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์จีนเนาะที่ดูแบบดูดวงนะ คุณลองคุณลอง search ดูก็ได้ดูดวงเนี่ยเขาก็จะแบบบอกว่าเออเออเดือนนี้มีฤกษ์มันสำคัญอะไรยังไงนะ แล้วก็ การเคลื่อนไหวของการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในโหราศาสตร์แบบต่างๆเนี่ยนะ ที่แบบคุณอาจจะลอง search หาก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะมันเป็นห้าห้าห้าแล้วห้าห้าห้าเนี่ยนะคือวันที่ห้าเดือนห้าปีสองพันยี่สิบห้านะวันนี้ห้าห้าห้าพอท่อห้าห้าห้าเนี่ยคือ มันเป็นเลขแห่งการเปลี่ยนแปลงนะห้าห้าอันดับแรกคือ Angel Number ที่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่ กว่าเดิม ก็คือ คุณ จะถูกกระตุ้นนะด้วยประตูจักรวาลวันนี้เนี่ย ห้าห้าห้าเปิดแล้วเนี่ยคือเมื่อคุณตื่นขึ้นมาเนี่ย คุณถูกกระตุ้นเรียบร้อยแล้วนะคือเขาจะส่งพลังงานมานะเพื่อที่จะหนึ่ง เพื่อที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยมนุษยชาติเนี่ยยกระดับจิตวิญญาณแบบไม่ได้เล่นๆแล้วใครนะที่กำลังเล่นๆอยู่คำว่าเล่นๆหมายถึงว่าคุณ คุณเอ่อพยายามจะเรียนรู้นะไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube หรือโซเชียลมีเดียต่างๆก็ตามนะแต่หรือบางคนเนี่ย จ่ายเงินไปเรียนเข้าสัมมนาไม่รู้กี่อย่างต่อกี่อย่างแล้วก็ตามเนี่ย ถ้าคุณไม่ลงมือทำหรือไม่ปฏิบัติ ซึ่งไม่มีใครมาสามารถไม่ไม่มีใครสามารถปฏิบัติแทนคุณได้นะถ้าคุณไม่ปฏิบัติคุณก็ยังถือว่าเป็น เป็นคนที่แบบไม่ได้จริงจังกับการเติบโตภายในคำว่าปฏิบัติหมายถึงอะไรปฏิบัติ นั่งสมาธิ หรือถ้าคุณนั่งสมาธิไม่ได้คุณอาจจะเริ่มจากใช้อานาปานสติในการฝึกหายใจนะคะล่าสุดนะคะคือนุกทำคลิป ฝึกหายใจ coherence breathing ห้านาทีนะให้คุณสามารถเข้าไปดูแล้วทำตามได้แบบง่ายๆไม่ต้องคิดว่ามันคือสมาธิโอเคไหมอันนั้นคือห้านาทีนะ breath work นะ playlist ที่ breath work แล้วก็ อี พี สิบหก นะคะแล้วก็ เอ่อ portal ห้าห้าเนี่ย อันดับแรกคือเขาจะมาส่งพลังงานมาเปลี่ยนโครงสร้าง biochemical biospiritual นะในร่างกายของเรานะคะคือทั้งเรียกว่า esoteric ดี เอ็น เอ คือ ดี เอ็น เอ Y ดี เอ็น เอ ที่ ที่ยังไม่ได้ถูกใช้งานนะหรือแม้กระทั่ง ดี เอ็น เอ ทาง physical เองก็ตามเนี่ยทางร่างกายเองก็ตามเนี่ยก็จะถูกกระตุ้นให้เกิดการ reparation นะหรือเกิดการฟื้นฟูเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่เขาส่งมานะผ่าน portal เนี่ยมันจะกระตุ้นเรียกว่ามันจะกระตุ้นการเติบโตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งทางร่างกายก็คือเรียกว่าร่างกายเราจะต้องอัปเกรดนะทั้งทางร่างกายและทางจิตใจและจิตวิญญาณร่างกายเราจะต้องอัปเกรดเพื่อ ภาชนะเราเนี่ย ตอนเนี้ย เขาบอกว่าเขาคือมันไม่มันไม่แข็งแรงพอที่จะรับพลังงานแล้วกลายเป็นคนที่สามารถ เอ่อ รับพลังงานตรงนี้แล้วสามารถตื่นได้หรือพอตื่นแล้วแล้วพอตื่นแล้วก็สามารถทำภารกิจ หรือทำพันธกิจของตัวเองได้นะคะ คือตอนที่คนที่มาสายนี้นะแล้วถ้าคุณยัง ไม่ดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกิน การพักผ่อน การออกกำลังกายแบบ anti aging นะ คุณเตรียมตัวไว้เลย พลังงานนี้จะกระตุ้นให้คุณได้กลับมาดูแลตัวเอง ให้คุณได้กลับมารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้ว โดยที่มันจะไม่มีสาเหตุใดๆ เพราะว่าเราถูกคลื่นความถี่เข้ามาเนี่ย บอกว่าฉันจะต้องกลับมาดูแลตัวเอง ฉันจะต้องแบบ เอ่อ กลับมาจำตัวเองให้ได้แล้ว มันไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นคนใหม่ ที่คุณไม่เคยเป็น เข้าใจปะแต่มันคือการที่มากระตุ้นให้เราเนี่ยจำตัวเองได้ โซของเราเนี่ยมันอยู่ในพาหนะ ยานพาหนะ อันนี้ก็คือร่างกาย ดังนั้นเนี่ย ร่างกายของเราเป็นแค่ยานพาหนะ ในการที่จะขับเคลื่อน โซขับเคลื่อนอยู่ข้างในนะคะ โซเป็น เป็นจิตวิญญาณเราอะมันขับเคลื่อนอยู่ข้างใน ร่างกายเราเป็นแค่ยานพาหนะ ดังนั้นถ้ายานพาหนะเราไม่ดี เราก็ไม่สามารถทำภารกิจได้ เมื่อคุณตื่นแล้วปรากฏว่าไง ปรากฏบางทีคุณจะคุณป่วย มันก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ฉันฝ่าฟันมาทั้งชีวิตกว่าจะรู้ว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไม แต่กลายเป็นว่าจะต้องมารอเอ่อรักษาโรคมะเร็งอย่างเงี้ยนะ มันมันควรจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ โอเคไหม ใครที่มาเล่นๆ คุณห้ามเล่นอีกต่อไป คุณต้องปฏิบัติ จะทำสมาธิจะเขียน journal จะฝึกหายใจ จะดูแลตัวเองออกกำลังกายกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ มันไม่ใช่แค่เพื่อการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ แต่มันเป็นการทำเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายของคุณด้วย คุณเข้าใจยัง และสิ่งที่คุณจะได้มา คือการที่คุณเอาตัวเองทั้ง body ทั้งร่างกายและ soul ได้กลับเข้ามา align กับตัวตนที่แท้จริงของคุณ นี่คือผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ทำ คุณยังไม่ทำ อันนี้วันนี้นุกมาไลฟ์เพื่อที่จะมา มา เอ่อ เรียกว่ามากระตุ้นนะ ให้คุณเริ่มลงมือทำปฏิบัติกับตัวเองสักทีหนึ่ง โอเคปะถ้าคุณไม่ทำ สิ่งที่คุณจะได้มาคืออะไร คุณก็เสียเวลาไปอีกชาติหนึ่ง เข้าใจยัง เวลาเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่คุณไม่สามารถสร้างขึ้นเพิ่มได้ มันผ่านไปทุกวินาทีเนี่ย คุณไม่สามารถสร้างขึ้นเพิ่มได้ โอเคปะมันหมายความว่าไง คือไม่ว่าจะเป็นเงิน จะเป็นสุขภาพ จะเป็นความสัมพันธ์ คุณสามารถสร้างเพิ่มได้ วันนี้คุณถ้าทำงานเยอะๆ คุณก็เสกเงินเพิ่มขึ้นได้ หรือคุณอยากจะทำงานน้อยๆ ซึ่งเป็นงานที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ และเงินก็เพิ่มขึ้นเป็นผลพลอยได้ แบบไม่ต้องพยายาม คุณเลือกเอา คุณจะใช้เวลาทั้งชีวิตในการหาเงิน เพื่อที่จะเอาตัวรอด เพราะว่าคุณแล้วคุณก็อยู่ในโหมด survival ทั้งชีวิต หรือคุณจะเอาเวลาแบ่งมาทำงานกับตัวเองข้างใน เพื่อการพัฒนาภายใน แล้วเมื่อคุณถึงจุดที่คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร แล้วคุณกลับเข้ามาสู่เส้นทางที่เป็น soul plan ของคุณเนี่ย การหาเงินจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ คุณเลือกเอาว่าคุณจะทำแบบไหน โอเคไหม นั่นคือ free will ของคุณนะ นั่นคือทางเลือกของคุณ ถ้าคุณเลือกที่ไม่ได้แบ่งเวลามาปฏิบัติ ผลลัพธ์ก็คืออย่างที่บอกไป คุณก็แค่เสียเวลาอีกชาติหนึ่ง เพราะว่าคุณจะไม่ได้ทำ mission คุณไม่รู้ว่าคุณเกิดมาทำไมชาตินี้ แล้วเดี๋ยวชาติหน้าคุณต้องมาเริ่มใหม่ เพราะชาติหน้าคุณเกิดมาคุณจะจำไม่ได้ แล้วคุณต้องมาเริ่มค้นหาใหม่ คุณคุณเลือกเอาเองแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นทุกวินาทีเนี่ยที่มันผ่านไปทุกลมหายใจเนี่ย มันมีคุณค่า ผ่านไปวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย แล้วเวลามันหมุนเร็วขึ้นเนาะเราไม่สามารถสร้างเวลาเพิ่มขึ้นได้ เราไม่สามารถกดสวิตช์ time machine แล้วก็บอกโอเค วันนี้ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วอ่ะเดี๋ยว stop ไว้ก่อนย้อนกลับไปหนึ่งวัน แล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ได้ ไม่มี แก่ลงทุกวัน แล้วคุณจะเอาเวลาเมื่อไหร่อ่ะ ไปปฏิบัติ ถูกปะโอเค นี่คือสารจากข้างบน เริ่มลงมือทำได้แล้วนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในทางกายภาพหรือทางร่างกาย จากพลังงานจาก Portal ห้าห้าห้า นะ คุณอาจจะเริ่มมีอาการคล้ายๆ healing crisis healing crisis คือการที่ร่างกายพยายามจะขับสารพิษออกมานะคุณอาจจะเริ่มมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามร่างกาย เพราะว่า body ของคุณถูกอัปเกรดนะ ปวดหัวแบบไม่มีสาเหตุนะ แล้วก็แบบเอ่อตอนนอนก็นอนไม่หลับ รู้สึก energy มันเยอะ มันเข้ามาเยอะมาก แล้วก็รู้สึกกระสับกระส่ายกว่าจะนอนได้ โดยที่มันไม่มีสาเหตุ หรือบางทีก็จะแบบโอ้นอนนอนแล้วก็แบบกระตุกกระคือคือคือ energy มันเยอะอะทำให้กล้ามเนื้อมันกระตุก คุณไม่ต้องกังวลนะ นั่นคือ <laughs> นั่นคืออาการที่ energy overload โอเคว่าคือคือเราเป็นมาก่อนนะคะแล้วจะบอกว่าวันนี้อยู่ดีตื่นขึ้นมาเนี่ยนุกก็แบบโอ้ทำไมร่างกายมันเหมือนแบบมันไปออกกำลังกายมาอย่างหนักเมื่อคืนนี้เลยทั้งๆที่ปกติเราออกกำลังกายทุกวันแล้วเมื่อวานก็ออกกำลังกายแบบไม่ได้เยอะมากแต่วันนี้ตื่นขึ้นมาคือแบบโอ้โหมันเหมือนแบบเมื่อคืนเราไปวิ่งมาราธอนมา แล้วก็แบบปวดเมื่อยเนี่ย เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อคืนเราไปไหนมานะคะเพราะว่าปกติแบบคือตอนเรานอนอย่างที่เราเราเคยพูดไปแล้วว่าจิตเราไม่ได้อยู่กับเรานะตอนหลับเนี่ยนะโอเคเพราะฉะนั้นทางร่างกายก็จะถูกอัปเกรดนะคะแล้วเขาไม่ได้ Portal เนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นๆเข้าใจปะ เออเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ สวัสดีค่ะอ่า เขาไม่ได้เปิดเพื่อที่จะ ให้กระตุ้นให้คุณเรียกว่ายังไงไม่ไม่ได้เล่นน่ะคือเพื่อที่จะให้คุณอ่ะโฟกัสทางด้านนี้อย่างจริงจังอ่ะแล้วแบบว่า เอ่อพอเท่านี้เปิดแล้วเดี๋ยวใครที่ เอาตัวเองเนี่ยไม่ต่อต้านเนี่ยเรียกว่าไม่ต่อต้านสู่การเปลี่ยนแปลงที่เสียงข้างในมันเรียกร้องเนี่ยคนที่คนที่ไม่ต่อต้านนะก็จะสามารถชิฟพลังงานของตัวเองขึ้นมาได้นะ แล้วเมื่อพอเท่านี้ปิดคนที่ ไม่ได้เข้าสู่พอเท่านี้นะ คุณพลาด เขาไม่ได้สนใจว่า จะต้องมีทุกคนได้เข้ามา เขาทำงานของเขาแล้ว portal เดือนนี้เปิดเยอะมากแต่ห้าห้าห้าวันนี้ เป็นประตูที่ เขาจะทำให้คุณกลับมาจำตัวเองได้นะคะพลังงานที่ส่งมามันเยอะมากจริงๆนะคะแล้วพลังงานในราศีพฤษภเนี่ยนะมันแข็งแรงมัน strong นะคะพลังงานที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยเนาะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยกลับมา grounding กับ Earth กับธรรมชาติกับพระแม่ไกอานะคะ grounding หรือการ ถ่ายเทพลังงานนะคะกลับมา connect กับพื้นโลกนะหรือพื้นน้ำหรือพื้นทรายพื้นดินเนี่ยนะ grounding เนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องทำและไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทำมันเป็นมันมันจะกลายเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองเนี่ย วันวันหนึ่งคุณตื่นมาใช่ไหมคุณออกไปข้างนอกคุณก็ใส่รองเท้าคนที่อยู่คอนโดเนี่ยนะนุกก็อยู่คอนโดใส่รองเท้าเท้าแล้วกลับมาคุณก็ถอดรองเท้าในห้อง เท้าคุณได้สัมผัสธรรมชาติบ้างไหมอืม no no แล้วอะไรมันเกิดขึ้นโอ้โหกระแสไฟฟ้าสถิตอย่างน้อยกระแสไฟฟ้าสถิตที่มันเกิดการเคลื่อนไหวของคุณเนี่ยตลอดเวลาทั้งวันเนี่ยมันก็สะสมอยู่ที่ในร่างกายของคุณแล้วคุณออกไปข้างนอกเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยโอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเต็มไปหมดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มันแรงสูงแล้วมันมีผลต่อเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยทำให้คลื่นความถี่เซลล์ของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆทำให้เราป่วยเนี่ย มันเต็มไปหมดเลยแล้วคุณกลับมาที่บ้านคุณไม่กล่าว คุณไม่ทำ grounding คุณไม่ถ่ายเทพลังงานลบออกไป แล้วมันสะสมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆๆๆๆเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร mental health problem body problem นะคะ เพราะฉะนั้นนะ การ grounding เป็นเรื่องที่เราต้องทำ ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำ การกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง เป็นเรื่องที่เราต้องทำ โอเคปะอ่า เอ่อ แล้วก็การนั่งสมาธิ การฝึกหายใจ การเขียน journal การทำงานกับ shadow self ของตัวเอง การที่เอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อม ที่มีแต่คนที่จะพาเรา shift ขึ้นไป คนที่เป็นพลังงานบวก คนที่ไม่ได้ดูถูกความสามารถของเรา คนที่ไม่ได้กดเราไว้ว่าเธอทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก เธอทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก มันไม่มีจริงหรอก ออกมาจากตรงนั้นซะ พอได้แล้ว พอได้แล้ว อย่าให้เขามาปิดประตูความสามารถของคุณ อย่าให้เขามาปิดประตูที่จะทำให้คุณกลับเข้ามา align กับการเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ อย่าให้เขามามีอิทธิพลตรงนั้น ความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องคอยตามง้องอน คอยไปไล่ตามเขา พอได้แล้วค่ะ กลับมารักตัวเอง กลับมา align กับคลื่นความถี่ของเราเอง กลับไปดูเอ่อไลฟ์ morning live ของนุก เรื่อง self love รู้สึกจะเป็นเบอร์หนึ่งเลย แล้วมันสำคัญที่สุดจริงๆ กลับมารักตัวเอง กลับมา inner alignment กลับมา balance พลังงานหยินและหยางข้างใน พลังงาน masculine กับ feminine energy พลังงานศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายข้างในกลับมา balance แล้วมันจะทำให้เกิดการ inner alignment กลับมา balance ทำยังไง กลับมารักตัวเองค่ะ กลับมารักตัวเองให้เยอะๆเป็นตัวเองในแบบที่คุณต้องการเป็นด้วยหัวใจ อย่าใช้สมองในการเป็นในสิ่งที่คุณต้องเป็นเพื่อคนอื่น เพื่อให้ดูดี ตัดคำนี้ออกไปซะ โอเคไหม คุณต้องเป็นด้วยหัวใจ living with your heart not with your brain ไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่ไม่ได้กลับเข้ามาสู่ energy ของตัวเองสักทีหนึ่งนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความรักที่มากพอให้กับตัวเอง คุณ fulfill ตัวเอง คุณกลับมา balance energy ข้างในของตัวเอง ความสัมพันธ์ของคุณ จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้หนักต่อคุณอีกต่อไป คุณจะเข้าใจว่าเมื่อเรามีความรักและเติมเต็มตัวเองแล้ว ความสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก จะกลายเป็นความสัมพันธ์แบบเอื้ออาทร เป็นแบบ unconditional love เป็นแบบ independent คุณไม่ขึ้นอยู่กับใครทั้งนั้น เพราะว่าคุณเต็ม เขา ก็จะไม่ขึ้นอยู่กับคุณ เพราะว่าเขาเต็ม แล้วเวลาคุณทั้งสองคนมาเจอกัน ในรูปแบบคลื่นความถี่ที่มันเหมาะสมกันแล้วเนี่ย คุณอาจจะเจอโดยบังเอิญ จริงๆบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะ มัน synchronicity พลังงานของสสารที่มันอยู่ในเลเวลเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวมันก็ดึงดูดเข้ามาหากันนะคะ like attracts like you attract who you are คุณดึงดูดคนสิ่งของสถานการณ์ในแบบที่คุณเป็น you are เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรื่องกฎแรงดึงดูดเนี่ย มันเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ แต่คุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องเป็น คุณต้อง feeling สิ่งที่คุณต้องการเป็น สิ่งที่คุณต้องการมี คุณต้องรู้สึกเลยว่าวันนี้ คุณหลับตาทำสมาธิ แล้วคุณต้องจินตนาการถึงตัวตนที่คุณต้องการเป็นด้วยหัวใจ ชีวิตที่คุณต้องการมี ไปให้สุดใช้ใจค่ะ visualize นะคะ แล้วจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย เวลาเขามองเห็นภาพ visualization ที่เราใช้ใจจินตนาการมันขึ้นมา ด้วยความไม่มีลิมิตเนี่ยนะคะจิตใต้สำนึกเขาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วหรือยัง หรือเกิดขึ้นในอดีต หรือเกิดขึ้นในปัจจุบันเกิดขึ้นในอนาคตเขาไม่รู้ เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าคุณจินตนาการภาพในฝันของคุณได้ชัดเจนเท่าไหร่ รู้สึกได้ชัดเจนเท่าไหร่นะ เขาจะไปดึงดูดพลังงานแบบนั้นแหละ มาทำให้เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงเร็วขึ้น แต่การที่คุณจะทำให้มันเกิดขึ้นเร็วขึ้นเนี่ย คุณต้องกลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณให้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประตูจักรวาล ห้าห้าห้า เนี่ย พลังงานเนี่ยล้นเหลือนะคะ เมื่อวานนุกก็คุยกับ business partner นะ พี่เขาก็ sensitive เรื่องพลังงาน เขาก็เกิดอาการทางร่างกายเนี่ย คือมันเริ่มเกิดแล้วนะเอ่อดังนั้นนะคะ คือ คืออยากเนี่ยวันนี้ที่มาบอกทุกคนเนี่ย เพราะว่ามันคือ ห้าห้าห้า แล้วก็ตอนเย็นวันนี้นะ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเอ่อ meditation ที่เราจัดขึ้นทุกวันพระจันทร์เต็มดวงและทุกวันพระจันทร์ black moon นะคะ ทุกสองอาทิตย์เนี่ยนะ ในระหว่างสองอาทิตย์เนี่ย นุกก็จะเข้ามาคั่นตรงกลางเป็นฝึกหายใจเป็น coherent breathing แล้วก็ guided meditation นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้นะ คุณจะได้ลิงก์เข้า Zoom นะคะ ฟรีนะคะ กลุ่มนี้นะคะ เราเปิดมาได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เราทำสมาธิกันมาน่าจะสี่รอบแล้วนะคะ ทีนี้ ช่องของนุก นุกยังไม่เคยประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเข้ามารับพลังงาน จากการฝึกหายใจ คืนนี้สองทุ่มถึงสามทุ่มนะ แล้วก็ฟัง Guided Meditation เนี่ย นุกจะทำสคริปต์ที่ดึงเอาพลังงานข้างบนนะคะ ให้ Soul Star จักระของคุณเปิด แล้วก็จินตนาการว่ามีพลังงานจาก Portal ลงมา จากข้างบนลงมานะคะ Healing คุณ กระตุ้นคุณ ยกระดับจิตวิญญาณของคุณนะคะ คุณสามารถกดลิงก์นะ เดี๋ยวนุกจะเอาลิงก์ ไลน์ Open Open Chat มาแปะไว้ให้ ที่คอมเมนต์ใต้ไลฟ์นี้ โอเคไหมอ่า อ่ะ ก็วันนี้นะคะก็มาไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เอ่อเนื่องจากว่าช่วงนี้งานเยอะมากนะคะ นุกอาจจะที่หายไปสี่วันเนี่ย ต้องขออภัยด้วยที่เราทำตามคำพูดเราไม่ได้นะคะ เรา นอนดึกมาก แล้วเราไม่สามารถตื่นเช้าเพื่อจะมาไลฟ์ได้ เพราะว่าถ้านุกมาไลฟ์ในวันที่นุก energy ไม่ดี energy นี้จะส่งผลถึงคุณ โอเคไหม ดังนั้นนะคะ นุกอยากจะบอกว่าไลฟ์นะ อาจจะไม่ใช่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย อาจจะไม่ใช่ทุกวันนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกวันนะคะ แล้วก็นุกจะ นุกจะไม่ fix วันแล้ว ก็คือคุณถ้าคุณเจอนุกอาทิตย์หนึ่งนุกจะพยายามออกมาไลฟ์ให้ได้สามวันอย่างน้อยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้คือช่วงนี้ท่านวันไหนนอนดึกเนี่ย ตื่นเช้าไม่ไหวจริงๆนะคะ ต้องเข้าใจกันด้วยนะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาเจอนุก แปดโมงครึ่งคุณอาจจะตั้งโทรศัพท์ไว้ โอ้ คุณนุกมาแล้วเว้ย เออ ถ้าคุณมาเจอนุกแปดโมงครึ่งแปดโมงสามสิบห้าแปดโมงสี่สิบเนี่ยนะคะ ก็เจอ ถ้าไม่เจอก็ไม่เจอ อย่าคาดหวังเยอะ นะ อย่าคาดหวังว่าต้องเจอทุกวัน โอเคว่าไม่อยากให้คุณผิดหวัง แล้วก็ จากเดิมที่เรา commit ว่าเราอยากจะทำทุกวัน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการนอนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับนุก first priority คือฉันต้องนอนให้พอ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะ ถ้าเรานอนไม่พอปุ๊บแล้วตื่นมา วันนั้นทั้งวัน vibration เราต่ำ แล้วเราก็จะแบบ ทำอะไรแบบ ไม่ success อะ อารมณ์มันก็จะแบบไม่ได้อยู่ในคลื่นความถี่ที่ดี นะคะ ดังนั้นเนี่ยเอ่ออะไรก็ตามนะ ที่ เราต้องฝืนตัวเองเยอะๆนะคะ พักบ้าง แล้วก็กลับมาทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง นะคะ รักตัวเองกลับมารักตัวเองนะคะ I love you all. Okay, I give you everybody love you all love you very much. แล้วก็เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครอยากได้พลังงานจากข้างบนนะคะ วันนี้เจอกันตอนสองทุ่มนะคะ กดลิงก์ข้างล่างนะ คอมเมนต์ใต้ไลฟ์นี้นะคะ แล้วเข้ากลุ่ม Open Chat เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ